โรงเรียนอนุบาลจุมพลโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย เป็นสถานศึกษาแบบสหศึกษา ตั้งแต่ชั้นอนุบาลชั้นปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นชุมชนกึ่งเมืองติดชายแดนประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมีแม่น้ำโขงเป็นเขตกั้นชายแดน โดยโรงเรียนแห่งนี้มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม รักษาสิ่งแวดล้อมร่วมกับชุมชน พร้อมสำหรับวิถีชีวิตในศตวรรษที่ 21 น้อมนำศาสตร์พระราชา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการบริหาร
ในภายในโรงเรียนนั้นเราแบ่งการสนับสนุนออกเป็น 4 M ด้วยกัน M แรกคือ Man คือบุคลากร ซึ่งมีส่วนสำคัญในการผลักดันโครงการ Zero Waste School นะครับ M ที่ 2 คือเรื่องของ Money ก็คืองบประมาณ เราได้สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงาน Zero Waste นะครับจำนวนหนึ่ง เพื่อที่จะไปดำเนินการในโครงการนี้ M ที่ 3 คือ Material คือวัสดุอุปกรณ์สื่อต่างๆ ที่กระจายไปทุกสายชั้นครับ สุดท้ายก็คือสำคัญมากคือเรื่องของ Management คือการบริหารจัดการโครงการครับ
โครงการโรงเรียนปลอดขยะของเราเนี่ยจะต้องยึดในส่วนของการที่ครูทุกคนมีส่วนร่วม นักเรียนมีส่วนร่วมในการออกแบบกิจกรรมทั้งหมด เพื่อให้การขับเคลื่อนโรงเรียนเป็นไปอย่างที่มีคุณภาพ แล้วก็การขยับอย่างมีพลัง โดยโรงเรียนของเรานะครับบริหารจัดการโรงเรียนปลอดขยะในรูปแบบของโรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่สู่การจัดการขยะอย่างยั่งยืน
การสร้างการมีส่วนร่วมภายในโรงเรียนของผู้เรียนและบุคลากร ถือเป็นสิ่งสำคัญในการกำหนดแนวทาง และมาตรการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง รวมถึงรณรงค์สร้างจิตสำนึก นอกจากนี้ยังต่อยอดพัฒนานวัตกรรม การจัดการขยะผ่านฐานการเรียนรู้ต่างๆ
และตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงศูนย์การเรียนรู้การจัดการขยะแบบครบวงจร
เรามีทั้งหมด 16 ฐานการเรียนรู้
ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ที่มาของขยะจำนวนมากที่ถูกทิ้งไม่เป็นที่ทำให้เกิดความสกปรกส่งกลิ่นเหม็นจึงรบกวนการเรียนหุ่นยนต์ Zero Waste จึงมีภารกิจตรวจสอบค้นหาขยะรวมทั้งจัดเก็บขยะจากผู้คนที่หุ่นยนต์เคลื่อนที่ผ่าน เป็นตัวช่วยประชาสัมพันธ์ในการรณรงค์เพื่อให้ผู้คนรู้จักคัดแยกขยะและลดปริมาณขยะครับ
สำหรับศูนย์การเรียนรู้นี้เราจะนำฝาขวดน้ำมาหลอมให้เป็นเก้าอี้หรือสเก็ตบอร์ดได้ครับ โดยใช้เตาอบรักโลกครับ
นวัตกรรมต่อยอดการเรียนรู้นะครับ 1. ถังกินโคลน 2. ปุ๋ยหมักล้อมคอก 3. ปุ๋ยหมักแบบเติมอากาศนะครับ แล้วเราเอามารวมกันแล้วเราก็จะได้ ถังที่ชื่อว่าถัง PP นะครับ ก็จะสามารถย่อยเศษอาหารได้ดียิ่งขึ้นครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงยรดาชาวสวย ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้การจัดการขยะทั่วไป ฐานการเรียนรู้ กระดาษรีไซเคิลงานศิลป์สืบสานวัฒนธรรมถิ่นนาคา
สวัสดีค่ะ ที่นี่ศูนย์การจัดการขยะทั่วไปชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กระดาษสาพารวย วัตถุประสงค์ นำกระดาษที่ใช้แล้วมาทำให้เกิดประโยชน์
สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่การจัดการขยะทั่วไปพบกับพวกเราซุ้มกระป๋องสร้างบุญค่ะ หนูเด็กหญิงปริยฉัตรทัพทิมหิน วัตถุประสงค์ของพวกเรา 1. เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 2. เพื่อนำขยะมารีไซเคิลให้เกิดมูลค่ามากขึ้น 3. เพื่อนำความรู้ไปใช้ในอนาคตได้ค่ะ
หน้าที่ของธนาคารขยะจะมีอยู่ 2 หน้าที่ด้วยกันนะครับ หน้าที่แรกก็คือให้ความรู้และเป็นที่ปรึกษาให้กับนักเรียน เราจะมีเสียงตามสาย โดยเราจะจัดอยู่ 2 ช่วงด้วยกันนะครับ ก็คือช่วงเที่ยงและช่วงเย็น และอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือมินิคอนเสิร์ต โดยเราจะจัดกิจกรรมนี้เดือนละ 1-2 ครั้ง เพื่อให้น้องๆสนุกกับเสียงเพลง และให้น้องๆทานข้าวให้หมดจานนะครับ และอีกหน้าที่หนึ่งก็คือซื้อขายขยะ
กิจกรรมของน้องปอต้นนะคะ มีศูนย์การเรียนรู้ทั้งหมด 5 ศูนย์การเรียนรู้ค่ะ ซึ่งศูนย์แรกนะคะก็คือศูนย์การเรียนรู้การเสริมสร้างลักษณะนิสัย รักสิ่งแวดล้อมของน้องอนุบาล และศูนย์ที่ 2 ก็คือศูนย์การเรียนรู้การเสริมสร้างลักษณะนิสัย รักสิ่งแวดล้อมของน้องป.1 และศูนย์ต่อมาก็คือศูนย์การเรียนรู้การเสริมสร้างลักษณะนิสัย รักสิ่งแวดล้อมของน้องป.2 และศูนย์ต่อมาก็คือศูนย์การเรียนรู้การเสริมสร้างลักษณะนิสัย รักสิ่งแวดล้อมของน้องป.3 ค่ะ กิจกรรมของน้องป.3 นะคะ เกี่ยวกับธรรมชาติมากๆเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์การเรียนรู้การจัดการขยะอินทรีย์ เป็นของสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ศูนย์นี้เป็นศูนย์ที่ดูแลขยะอินทรีย์หรือเศษอาหารเศษผักผลไม้ของเรียนเราค่ะ มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายน่าสนใจมากเลยค่ะ กิจกรรมแรกเป็นกิจกรรมปุ๋ยหมักฝังหลุมแบบเติมอากาศ กิจกรรมที่ 2 น้ำหมักชีวภาพ กิจกรรมที่ 3 การเลี้ยงไส้เดือน กิจกรรมที่ 4 ปุ๋ยหมักล้อมคอกค่ะ ส่วนกิจกรรมสุดท้าย หัวใจหลักสำคัญห้ามลืมเลยนะคะ คือถังหมักกรีนโคนหรือถังหมักรักโลกนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้ยังมีฐานการเรียนรู้ไม้กวาดจากขวดพลาสติก โดยการนำขวดพลาสติกเหลือใช้มาทำไม้กวาดสร้างมูลค่า ฐานหนังสือเล่มเล็ก เป็นการนำเศษกระดาษเหลือใช้มารวบรวมเป็นสมุดขนาดเล็ก เย็บรวมตกแต่งนำมาใช้ประโยชน์ต่อ ฐานตุ๊กตาวิเศษเปลี่ยนนิสัย โดยการนำเศษผ้าเหลือใช้มาตัดตกแต่งเป็นตุ๊กตา พร้อมนำไปเป็นสื่อเรียนรู้รายวิชาสังคมศึกษาฐานสภานักเรียนสิ่งแวดล้อม เป็นการนำสื่อเทคโนโลยี มานำเสนอผ่านสื่อช่องทางออนไลน์ เพื่อสร้างจิตสำนึกที่ดีภายในโรงเรียน
แต่ก่อนเนี่ยเด็กๆก็จะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเข้าใจว่าโรงเรียนปลอดขยะคืออะไร แต่เมื่อได้เรียนรู้ได้เล่นเกม ได้อยู่กับกิจกรรมเหล่านี้ทุกวันนะครับ กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขานะครับ แล้วเมื่อเขาเติบโตไปเนี่ย กิจกรรมเหล่านี้ก็จะเป็นพื้นฐานหลักที่จะทำให้เขาเนี่ยเป็นกำลังหลักของชุมชนต่อไปได้
เราต้องปรับทัศนคติในเชิงบวกก่อนคือต้องร่วมคิดร่วมทำนะครับร่วมรับผิดชอบร่วมนำเสนอร่วมภาคภูมิใจตรงนี้ความมุ่งมั่นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนอกจากมุ่งมั่นแล้วต้อง สร้างเครือข่ายในเชิงความคิดเพื่อให้เกิดกระบวนการในการทำงาน สุดท้ายแล้วเนี่ยความสำเร็จก็จะตามมาครับ
ในวันนี้พลังเล็กๆจากบุคลากรและนักเรียนภายในโรงเรียนอนุบาลจุมพลโพนพิสัยจังหวัดหนองคายได้ร่วมกันต่อเติมลมหายใจให้กับโลกใบนี้มุ่งสู่การจัดการขยะที่ยั่งยืนเป็นฐานการเรียนรู้ตัวอย่างให้กับโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียงส่งผลให้โรงเรียนจุมพลโพนพิสัยจังหวัดหนองคายคว้ารางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School มาครองได้สำเร็จ